สวัสดีค่ะ Sugar Fur บ้านขนมหวานค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำมาการองค่ะ เป็นมาการองวาเลนไทน์รูปหัวใจนะคะ พิเศษสำหรับเดือนแห่งความรักเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะใช้กระดาษไขมาตัดให้พอดีกับแผ่นซิลิโคนของเราค่ะ จากนั้นเราจะวาดรูปหัวใจลงไปค่ะโดยที่เราจะใช้พิมพ์กดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ วาดลงไปแบบนี้ค่ะ ความห่างประมาณ 3-5 เซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำมาวางไว้ใต้พิมพ์ซิลิโคนของเรา แล้วก็วางพิมพ์ซิลิโคนทับลงไปแบบนี้นะคะ จะมองเห็นเป็นรูปหัวใจรางๆแบบนี้นะคะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาร่อนน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผสมอัลมอนด์ป่นลงไปด้วยนะคะ คนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วค่อยร่อนนะคะ เราควรที่จะนำอัลมอนด์ป่นและน้ำตาลไอซิ่งไปปั่นรวมกันก่อนนะคะ เพื่อมาการองของเราจะได้ออกมาหน้าเรียบสวยค่ะ นี่คือส่วนที่ทำให้หน้ามาการองของเราไม่เนียนเรียบนะคะ เราจะทิ้งไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาตีไข่ขาวกันค่ะ วันนี้เราจะไม่ต้มน้ำเชื่อมนะคะ วันนี้เราจะทำเป็น French Meringue ค่ะ เราจะเริ่มตีด้วยสปีดกลางนะคะ ตีกระทั่งไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองที่ค่อนข้างจะละเอียดค่ะ พอไข่ขาวของเราเริ่มเป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายป่นลงไปค่ะ แบ่งใส่สัก 2-3 รอบก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปจนหมดเลยค่ะ พอเราใส่น้ำตาลหมดนะคะ เราก็จะค่อยๆเพิ่มสปีดค่ะ ตีกระทั่งเมอแรงของเราได้ยอดอ่อนที่แข็งแรงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นสีเจลนะคะ สีเข้มอ่อนนี่ตามชอบเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะใช้สีเข้มหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นโทนวาเลนไทน์ค่ะ ว้าว สีแดงของเราสวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ ตีพอให้เข้ากันก็พอค่ะ จากนั้นใส่อัลมอนด์ป่นแล้วก็ไอซิ่งที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะ ใส่สักครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมแบบนี้ค่ะ อย่าตะล่อมแรงนะคะ แบบนี้ค่ะ ตะล่อมพอให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาผสมกับส่วนผสมอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ แบบนี้ค่ะ ปาดขอบๆชามแบบนี้นะคะ วนไปค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมและคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ จะวางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ เราจะใช้พายบี้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำวนไปสัก 2-3 รอบนะคะ พยายามอย่าตะล่อมนานนะคะ เราจะเทสโดยการยกพายขึ้นค่ะ ให้เขาไหลเหมือนลาวาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำมาตักใส่ถุงค่ะ เป็นถุงบีบที่เราใส่หัวบีบไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เราใช้เบอร์ 2A นะคะ เป็นหัวบีบวงกลมค่ะ จากนั้นนำมาบีบใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราจะวาดคล้ายๆกับตัว V ค่ะ ดึงลงมาสองข้างแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดึงลากลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากอีกข้างหนึ่งลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ อาจจะยังไม่สวยนะคะ แต่เราจะต้องกระแทกพิมพ์ก่อนค่ะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยแบบนี้ค่ะ เขี่ยให้เขาได้รูปทรงนะคะ เป็นรูปหัวใจที่สวยค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เขี่ยวนไปแบบนี้ค่ะ เป็นการไล่ฟองอากาศด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเคาะถาดเพื่อไล่ฟองอากาศสัก 2-3 ครั้งค่ะ เราจะเห็นว่ามีฟองอากาศเล็กๆนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยแบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงพิมพ์ของเราออกค่ะ ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ จับอีกด้านหนึ่งไว้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ จากนั้นเราจะตกแต่งด้วยน้ำตาลคริสตัลค่ะ สีตามชอบเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพักผิวมาการองไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปนะคะ ผิวมาการองของเราก็แห้งแล้วค่ะ เราจะนำเข้าอบค่ะ อบที่ 140 องศาเซลเซียสนะคะ 20-25 นาทีค่ะ พอสุกพักให้เย็นลงสักครู่เราค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำเป็นไส้เลมอนเคิร์ดค่ะ สำหรับสูตรและวิธีทำนะคะ เราจะวางลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะจิ้มการ์ดด้านบนนี้ก็ได้นะคะ เราจะนำมาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็นำมาบีบใส่มาการองของเราค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะจับคู่ฝาที่มีขนาดเท่ากันค่ะ ให้ฝาหนึ่งคว่ำแล้วก็อีกฝาหนึ่งหงายไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาประกบกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ น่ารักเชียวค่ะ สำหรับวิธีทานมาการองให้อร่อยนะคะ เราจะต้องใส่ไส้แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนค่ะ เมื่อเรานำออกมาทานนะคะ จะได้มาการองที่กรอบนอกแล้วก็นุ่มในค่ะ อร่อยมากๆค่ะ นี่คือมาการองที่เราได้ใส่ไส้แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาชิมดูค่ะ อร่อยค่ะ ไส้เลมอนเคิร์ดเปรี้ยวหวานลงตัวมากๆค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ จะทำเป็นของฝากก็ประทับใจคนรับนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ Happy Valentine นะคะ บ๊ายบาย